ดวงรวย ดวงเฮง ดวงมหาเศรษฐี คนที่เกิดในราศีกัน ในปีนี้ท่านเตรียมตัวรับโชคก้อนใหญ่หลายเท่าตัว กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังและเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย วันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆสำหรับท่านที่เกิดราศีกันว่าท่านนั้นจะกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ ถูกหวยรวยทรัพย์ รวยเบอร์ครั้งใหญ่ เคราะห์กรรมของท่านตกดวงมั่งมี ทำอะไรก็จะดีไปหมด แต่ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ดวงคนที่เกิดราศีกัน ดวงมหาเศรษฐีในปีนี้ คนที่เกิดในราศีกัน เตรียมตัวรับโชคก้อนใหญ่ สิบเท่า ร้อยเท่าตัว ท่านที่เกิดมาลำบากยากจนก็สามารถรวยขึ้นมาได้ เพราะว่าท่านเป็นคนที่มีบุญ มีเทวดาประจำตัวคอยชี้นำหนทาง ทำให้ท่านมุ่งไปสู่แสงสว่างของชีวิตของท่านได้ ชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จากไม่มีกลายเป็นมั่งมีสีสุข โดยโหราจารย์หลายสำนักดังได้ทำนายทายทักตรงกันว่า คนที่เกิดในราศีนี้จะเป็นคนที่มีดวงชะตาชีวิตร่ำรวย ถึงแม้ว่าท่านจะเกิดมายากจนข้นแค้นลำบากแสนสาหัส แต่ว่าท่านก็สามารถกลับมามีทรัพย์สมบัติได้ เพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นได้ถูกฟ้าลิขิตไว้แล้ว ว่าชีวิตของท่านต้องเป็นคนที่ร่ำรวย เงินทอง ลาภยศ สรรเสริญ บารมี และมีบุญช่วยหนุนนำ แม้ว่าชีวิตของท่านจะลำบากแค่ไหน แต่ก็จะรอดพ้นและผ่านไปได้ด้วยดีเสมอ เทวดาประจำตัวของท่านนั้นจะช่วยหนุนนำให้ชีวิตของท่านนั้นราบรื่น แม้ว่าจะมีอุปสรรคขัดขวาง ท่านก็จะสามารถผ่านมันไปได้ แม้มีศัตรูหมู่มารมามากมาย บุคคลเหล่านั้นก็จะล้มหายแพ้ภัยตนเอง ดวงของท่านกำลังเป็นดวงที่ดาวรุ่งพุ่งแรง จับก็ไม่หยุดฉุดก็ไม่อยู่ ต่อให้ท่านจะไม่อยากเป็นมหาเศรษฐี ไม่อยากมั่ง ไม่อยากมี ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นได้ถูกบัญชาฟ้าลิขิตไว้เรียบร้อยแล้ว ท่านจะกลายเป็นมหาเศรษฐี เงินแสนเงินล้าน เงินทองมั่งมี ชีวิตของท่านหลังจากนี้จะมีแต่ความสุขและความรุ่งเรือง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้จะหลั่งไหลเข้ามาในตัวของท่าน แบบที่ท่านนั้นไม่ต้องขวนขวายหรือลงทุนอะไรมากมาย ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงเศรษฐีของคนที่เกิดราศีกัน ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านจะถูกเปิดออกแล้ว หลังจากนี้และตลอดทั้งปีเป็นต้นไป ชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปหลังจากนี้จากที่เคยไม่มีอะไรท่านก็จะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งรุ่งเรืองเพราะว่าในด้านการเงินการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่านเงินแสนเงินล้านที่ไม่เคยเห็นท่านก็จะเริ่มเห็นบ่อยขึ้นจะทำธุรกิจจะลงทุนหรือว่าจะติดต่อการค้าก็จะสำเร็จอย่างง่ายดาย มีผลกำไรที่สูงขึ้นทุกไตรมาสหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดดวงชะตาและชีวิตของท่านจากนี้ต่อไปท่านจะกลายเป็นเจ้าคนนายคนเป็นบุคคลที่มีคนเคารพนับถือมากหน้าหลายตาแต่ถ้าท่านนั้นรู้สึกกินแหนงแคงใจเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ขอให้ท่านนั้นอย่าได้ลบหลู่เป็นอันขาดเพราะว่าอาจจะส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นจะทำอะไรก็จะล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ติดติดขัดขัดเล็กๆน้อยๆซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็เฉียดไปเฉียดมาอาจจะไม่ถูกเลยก็ได้กระแสพลังงานทางด้านลบของท่านจะเพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้ท่านนั้นรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจไปซะหมดอันนั้นก็เรื่องหนึ่งขอให้ท่านนั้นวางกายและใจให้ปล่อยวางชีวิตของมนุษย์ก็เหมือนมีเข็มทิศชี้ถูกชี้ผิดอาจจะมีหลงทางไปบ้างเพราะชีวิตนั้นสามารถผันเปลี่ยนไปได้ทุกทิศทางอยู่ที่บุญที่กรรมของท่านนั้นจะพาให้ท่านไปทิศทางใดเพราะว่าบุญเก่าของแต่ละคนนั้นทำมาก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าบางคนเริ่มมีแนวโน้มกับชะตาชีวิตที่ดีขึ้นแสดงว่าคนเหล่านั้นเป็นคนที่มีบุญในอดีตมากเพราะว่าในอดีตเขาเหล่านั้นอาจจะเคยทำบุญไว้มากผนวกกับปัจจุบันที่ได้ทำบุญทำทานทุกวันบุญก็เป็นเหมือนเครื่องบันทึกบันทึกเอาไว้ยามไม่มีเราก็สวดมนต์เพื่อจะดึงบุญเก่านั้นกลับมาใช้บุญใหม่เราก็ทำต่อไปเป็นการต่อบุญทบต้นทบดอกไปเรื่อยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆต่อให้ตายไปอีกกี่สิบชาติบุญมันก็ไม่หมดสักทียิ่งไปผนวกกับเทวดาที่คอยหนุนนำพาชีวิตของท่านให้ดีขึ้นนอกจากเทวดาประจำตัวของท่านแล้วถ้าท่านเป็นคนที่มีบุญมากเทวดาอื่นๆก็จะสามารถลงมาช่วยท่านชาวราศีกันย์ให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆปราศจากทุกภัยไข้เจ็บหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทำธุรกิจการค้าก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีจะไหลลื่นร่มเย็นดังสายน้ำจากธุรกิจหลักร้อยก็จะกลายเป็นธุรกิจหลักล้านสิ่งไหนที่ท่านเคยวาดฝันเอาไว้ก็จะกลับกลายเป็นจริงท่านจะเห็นความเป็นไปได้เห็นช่องทางทีละเล็กทีละน้อยจนสามารถก้าวไปสู่ดั่งฝันสูงสุดของท่านได้ชีวิตของคนที่เกิดราศีกันย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปความใฝ่ฝันที่ท่านได้ก่อเอาไว้ก็จะสำเร็จลุล่วงไปทีละอย่างสองอย่างส่วนท่านใดที่เกิดในราศีนี้ที่ยังคงมีความทุกข์อยู่ สิ่งเหล่านั้นก็จะค่อยทุเลาเบาบางลงไปเรื่อยๆ จากทุกข์มากก็จะกลายเป็นไม่มี หากตอนนี้ไม่มีทุกข์เลยก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับชีวิตของท่านจะสุขสมหวังร่ำรวยเงินทองขึ้นไปเรื่อยๆความทุกข์ยากจะเริ่มหายไป ความมั่งมีความเป็นเศรษฐีจะเข้ามาแทนที่และปลายทางในที่สุดก็เช่นกันทุกๆท่านก็จะได้มีชีวิตที่เป็นสุขทุกท่านจะเป็นเหมือนกันจะไม่แตกต่างกันไปอยู่ที่ว่าใครบุญน้อยหรือบุญมากจะสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้าก็อยู่ที่ฐานะของบุญของท่านเองบุญเก่าของท่านจะนำพาให้ชีวิตของท่านประสบแต่ความสำเร็จ คนที่เกิดในราศีกันจะบอกได้ว่าท่านนั้นเป็นคนรู้จักใช้คำพูดคำจามีวาจาเสนาะลื่นหูน่าฟังใครได้ฟังใครก็หลงมีหลายคนคอยนับหน้าถือตาคอยเอาเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วยังใจบุญสุนทานคอยช่วยเหลือบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากคนเหล่านี้จะมีบุคคลมากมายเข้ามารุมนับถือเพราะว่าคนที่เกิดในราศีนี้เป็นคนที่มีเหตุมีผล จะไม่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาแต่จะใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆทำให้การแก้ปัญหาของบุคคลที่เกิดในราศีกันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากสำหรับทั้งสองฝ่ายแล้วยังเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงมีแต่คนรักใคร่ในตัวของท่าน ในปีนี้คนที่เกิดราศีกันตามคำทำนายโบราณของโหราศาสตร์อาจารย์ชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักตรงกันว่าดวงมหารวยดวงมหาเฮงและดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านกำลังจะถูกเปิดออกแล้ววาสนาจะมั่งมีได้เป็นเศรษฐีเตรียมตัวรับโชคสิบเท่าร้อยเท่าตัวภายในเร็ววันนี้ท่านก็อย่าตกใจหากท่านนั้นดวงดีเกินกว่าเหตุเพราะปีนี้เป็นปีทองของคนที่เกิดราศีกันโชคลาภเงินทองจะไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายทำให้ท่านมีเงินใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือไม่อัตคัดขัดสนเพราะดวงมหาโภคทรัพย์เปิดเนื่องด้วยเป็นราชาแห่งโชคของดวงดาวประจำวันเกิดของบุคคลที่เกิดในราศีกันส่งผลให้คนที่เกิดในราศีกันนั้นมีดวงเรื่องการเงินการงานที่จะก้าวไปข้างหน้าและเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆแต่ขอแนะนำว่าให้ท่านที่เกิดในราศีนี้ปรับพฤติกรรมใหม่ให้ท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งใหม่ๆให้ผ่านเข้ามาในชีวิตเช่นเปิดใจรับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตเช่นเพื่อนใหม่เพราะว่าบุคคลที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั้นบางคนอาจจะเป็นคนที่พาท่านนั้นไปสู่จุดที่สูงขึ้นหรือว่าพาให้เราตกต่ำลงก็ได้ขอให้ท่านนั้นใช้วิจารณญาณในการพิจารณาด้วยตนเองโดยพื้นฐานแล้วท่านจะเป็นคนที่มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือบุคคลอื่น เช่นผู้ร่วมงาน หรือบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยาก ท่านมีแต่ความเสียสละและไม่ชอบเอาเปรียบใคร จึงส่งผลต่อบุญเก่าและบารมีเก่าของท่านอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีเทวดาประจำตัวคอยช่วยเหลือ และเทวดาอีกนับล้านที่พร้อมจะช่วยเหลือท่าน หากท่านนั้นปฏิบัติดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรม จะช่วยหนุนนำให้ชีวิตของบุคคลที่เกิดในราศีกันนั้น เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน การเงินและการบริหารบุคคล แต่ให้ระวังถึงศัตรูหมู่มารของท่าน การทรยศหักหลัง การอิจฉาริษยาจากคนรอบข้าง หากไว้ใจใครแล้ว ก็ขอให้ท่านนั้นเผื่อใจไว้บ้าง อย่าเป็นคนมีร้อยก็ให้พัน มีพันให้ถึงหมื่นไปเลย ให้ท่านนั้นพึงระวังไว้เพื่อเป็นเกราะป้องกันให้ตนเอง สำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ และเป็นคนราศีกัน เพื่อที่ท่านนั้นจะเปิดทรัพย์รับโชค ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ น้อมรับคำทำนาย และกล่าวคำว่า สาธุ สามครั้ง คำทำนายจะส่งผลถึงตัวท่านในไม่ช้า ขอให้ท่านหมั่นทำแต่ความดี ปฏิบัติตนให้อยู่ในศีล อยู่ในธรรม เพื่อกรรมดีของท่านจะส่งผลให้ท่านนั้นเป็นสุขทั้งกาย สุขทั้งใจ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ และต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆของเจ้าของข้อมูล ที่ท่านนั้นได้นำมาเผยแพร่ในครั้งนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์ให้กับ Channel ของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ